โอเค ทุกคนกลับมาอยู่ในห้องอัดคลิปสู้ชีวิตอีกรอบหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งเข้าเฟรมมาทำไมวะเนี่ย spoil หมดก็ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะฮะเราได้ทำการรีวิวตัวของนี่ไอ Redmi 9A นะฮะซึ่งเป็นมือถือเก่าอายุ 4 ปีไปแล้วใช่ไหมซึ่งท้ายคลิปเนี่ยผมบอกไปแล้วนะฮะว่าผมเนี่ยกะจะแบบฟื้นคืนชีพรุ่นพี่ของเครื่องนี้มาอีกหนึ่งตัวนะฮะนั่นก็คือไอเดี๋ยวไอตัวนี้นะ นี่คือ แป๊บหนึ่งนะฮะมาถอดฝาหลังได้นะ คือมันเก่ามากอะนี่ AIS Lava นะฮะ เป็น Iris 755 นะ เป็นรุ่นที่เก่ามาก คือซื้อเนี่ย อันนี้คือวันซื้อนะฮะ ก็คือ 2560 นะ หรือคือประมาณ 7 ปีที่แล้ว คือเรียกได้ว่าเก่าสุดเลยอะคือสภาพมันแบบดูไม่ได้เลยนะ แต่มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยมันจะเปิดได้ไหมก็คือผมไปซื้อแบตมาแล้วนะฮะ นี่คือแบตเตอรี่ของมันนะ ซื้อจาก Shopee มา คนขายคงงงนะว่าแบบมันซื้อมาทำไมวะเนี่ย ปี 2024 มันยังมีใครใช้แบบเครื่องแบบนี้อีกเหรอแต่ไม่เป็นไรนะฮะ มาเริ่มมาเลยนะ ก็เดี๋ยวทำการเช็ดเครื่องนิดนึงนะฮะ ผมเตรียมทิชชู่มานะ ขาดไปแล้ว <laughs> คือไอ้ตรงแบบไอ้ที่รับไฟนี้มันแหลมมากนะฮะ มันขาดไปเลยนะทิชชู่ผม โอเค เช็ดปัดฝุ่นเล็กน้อยนะฮะ ก็ตัวนี้นะฮะ อธิบายแบบสเปคคร่าวๆก่อนนะ ก็คือตัวเขาเนี่ยมีหน้าจอนะฮะขนาดแค่ 4.5 นิ้วนะ ซึ่งสมัยเนี่ยมัน standard ก็คือ 6.4 นิ้วหมดแล้วใช่ไหม อย่างเช่นไอ้ Redmi เนี่ยก็คือ 6.4 นิ้วละ เนี่ยขนาดคือมันต่างกันมากนะฮะ แล้วก็ยังใช้แบบสัดส่วนจอเท่าเดิมนะ คือประมาณ 16:9 มั้ง หรือไม่ก็ 4:3 ไม่แหละ แล้วก็ความละเอียดจอเขานะฮะ มีแค่ประมาณ 480p นะ ถ้าเกิดตามที่ Google Bar มันบอกมา ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นเก่ามากๆแหละ โอเค มานะฮะ ใส่แบตกันเลยนะ อันนี้มีบอกด้วยว่าอย่ารับแบตอันนี้ถ้าเกิดมันตรงนี้มันขาดนะ ถ้าเกิดซีลขาดก็คือมันอาจจะมีใครเปิดเข้าไปได้ แต่นี้แบบไม่ขาดก็แสดงว่าใช้ได้นะ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้คงไม่ใช่แบตแท้นะฮะ แต่ว่า don't care มันใช้ได้แหละ ก็คือแบบ made in China นะ เหมือนเดิม โอเค แล้วก็เริ่มแกะแบตกันเลย ซึ่งเครื่องนี้นะฮะอายุ 7 ปีเนี่ย แล้วก็ผมเนี่ยเคยเปลี่ยนแบตมา 2 รอบนะ แล้วมันก็เสื่อมไป 2 รอบแล้ว ก็ถือว่าค่อนข้าง sad นะฮะ คือไอ้ตัวนี้เนี่ยวีรกรรมของมันนะฮะ คือมันเป็นมือถือที่ทำให้ผมสามารถทำคลิปไอสอนวิธีใส่โคนนกได้อะซึ่งมันเป็นคลิปแบบปฏิวัติช่องผมเลยก็ว่าได้นะ คือยอดวิวมันเยอะมากอะจนแบบผมมีตังค์มาซื้อมือถือไอ้ Redmi 9A แล้วก็ต่อไปรุ่นอื่นๆนะ โอเค กว่าจะออก <laughs> นี่ฮะ นี่คือ โอ้ย แบตเตอรี่ของเรานะ ซึ่งคนขายเนี่ยเขาแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดใช้ครั้งแรกเนี่ย แนะนำให้ชาร์จทิ้งไว้ก่อนประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะ เพื่อ warm แบต แต่ผมไม่ warm นะฮะ ไม่มีเวลานะ ก็มา มันก็จะได้อยู่แหละ เพราะมันแบบ มันแบต2,000 มิลลิแอมนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดใส่เข้าไปเนี่ย น่าจะมีแบตประมาณ 50%มั้ง ซึ่งก็ถือว่าน่าจะอัดได้แบบอัดได้ทันก่อนที่แบตจะหมดนะ ก็ Moment of Truth นะฮะ ใส่เข้าไปเลยนะ ตรงนี้มีแบบ 2 ซิมแล้วก็ใส่ SD card ได้ 32 กิกนะช่างมันละกัน ใส่มา ปิดฝา ลุ้นกัน มันจะติดหรือเปล่า ตื่นมา คุณปู่ 7 ปีของเรา ได้โปรด ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า มันแข็งนะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องกดแรงๆหรือเปล่า <laughs> มันไม่ติด ไม่นะอย่าบอกว่าปู่เราไปแล้ว ปู หรือว่าแบตมันหมดวะ ผมแบบใช้2นิ้วแบบช่วยกดเลยเนี่ย มันไม่ติด โอเค ผมว่าแบตมันน่าจะหมดนะ เดี๋ยวลองไปชาร์จดูซิ เอาสายชาร์จมาแป๊บหนึ่ง ซึ่งไอตัวนี้นะฮะ ด้วยความที่มันเก่ามากนะ มันใช้เป็นพอร์ตไอ micro USB นะ ซึ่งมันเก่าจนขนาดที่มันเอาไอที่ชาร์จกับหูฟังเนี้ยมาอยู่ข้างบนนะ ปกติมันอยู่ข้างล่างนะ มือถือรุ่นใหม่อ่ะ แต่ข้างล่างของตัวนี้นะฮะ ไม่มีอะไรเลยนะ มีแต่แบบไปกระจุกตัวข้างบน เรียกได้ว่าเป็นดีไซน์ที่แบบอินดี้บ้างนะฮะ โอเค มาเริ่มโยงสายชาร์จกันเลย ถ้าเกิดไม่ติดนะฮะ คลิปนี้จบแค่นี้นะ มีแค่4หรือ3นาทีนี่แหละ <laughs> เป็นคลิปที่สั้นมากๆ โอเค ผมเสียบกับไฟบ้านแล้ว แล้วก็ ติด please ความหวังสุดท้าย the last มันเสียบไม่ได้ โอเค ได้ ติดไหม ตุ้ม มันนิ่งไปเลยทุกคน มันจ่ายไฟหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่มีสายวัดไฟของ micro USB นะ เดี๋ยวนะ มันจ่ายไฟหรือเปล่าเนี่ย หรือผมใส่ผิดข้าง หรือแบบต้องใส่ข้างหนึ่ง เดี๋ยวเช็คดีๆก่อน เช็คให้ มั่นใจ อ๋อท่านผู้ชม ผมลืมเอาพลาสติกออก โอ้ my god หน้าแตกจบแล้ว โอ้ย โอเค ออกแล้วนะฮะ สรุปคือแบตไม่ได้หมดแค่ลืมพลาสติกออก ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันไม่ติดวะ ปกติมันต้องมีแบตแถมมานิดนึงนะสำหรับ พวกแบตจีนพวกเนี้ย เอาละ เรามีเต็ดไหม คุณปู ปืน โอ้พระเจ้า มัน <laughs> ไม่ติด ไม่นะคุณปูอย่าบอกว่าคุณปู่ไปจริงแล้ว เดี๋ยวรอบนี้ลองใช้อีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิดมันไม่ติดนะฮะ คือ GG นะ จบชีวิตนี้ จะตู้มไหม รอบนี้คือแบตมันเชื่อมมาแล้ว
Many, many minutes later.
เฮ้ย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 เมื่อกี้ผมทำการเสียบใช้อีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วโอ้โห รอบนี้ติดแล้ว โอ้ my god <laughs> คือเมื่อกี้ผมปิดคลิปไปรอบหนึ่งนะ คือมันไม่ติดอ่ะ เดี๋ยวทำไมมันติดวะเนี่ยรอบนี้ เปิดเครื่องหน่อย โอ้ มาคุยกับผมก่อน อย่าเพิ่งไป โอ้ my god <laughs> ติดด้วย ตอนแรกผมปิดคลิปไปแล้วบอกว่ามันไม่ติดนะฮะ สรุปคือลุงแกติดนะ ก็คือผมแค่แบบลืมถอดซีลแบตเฉยๆ แล้วมันก็ติดได้ โอ้พระเจ้า อายุ 7 ปีแล้วเครื่องนี้ แต่ว่าแบตมันแค่แบบแค่ 20% เองนะ คือน้อยมากเลยอะเอาเป็นว่า มันน่าจะพอเล่นได้อยู่นะ สู้ๆลุง จอตัวนี้นะฮะ อย่างที่บอกไปนะ 4 นิ้ว แล้วก็เป็น IPS นะ ก็คือเป็นจอที่ไม่ใช่ AMOLED อะก็คือไม่ได้หรูหรามาก แล้วก็ความละเอียดนะฮะ แค่ประมาณ 480p นะ คือต่ำมากๆอะแล้วก็ชิปนะฮะ เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวให้มันติดขึ้นมาก่อน คือลุงแกไม่ได้ตื่นมาประมาณ 3 ปีแล้วนะ คือแบบช้ามากๆอะการบูตเครื่องของลุงแกเขา อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะฮะ คือตอนนี้เนี่ยผ่านมาประมาณ10 นาทีนะ <laughs> เครื่องบูตไม่ติดลุง ไหวไหมเนี่ย โอ้พระเจ้า นี่มันพลังแห่ง Android อะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าระหว่างนี้นะฮะ ระหว่างที่ลุงแกกำลังบูตอยู่นะ ผมขอ เปิดสเปคให้ดูก่อน ก็นอกจากสเปคจอที่ผมบอกไปแล้วนะฮะ ก็คือจะเป็นชิปเซ็ตนะ ก็คือ MediaTek MT 6580 ซึ่งถ้าเราไปดูในเว็บเนี่ย อันนี้เป็นเว็บของ MediaTek เขานะฮะ ก็คือ MT 6580 เนี่ย มันเป็นชิปที่ค่อนข้างเก่านะฮะ คือมันมีแบบมี clock speed อะแค่ประมาณ 1.3 กิกเองมั้งนะ น่าจะเป็น clock speed นะตัวนี้ แล้วก็ไอ้ memory ที่มันรองรับนะฮะ คือแรมที่มันรองรับเนี่ย มันรองรับแค่แรมแบบ LPDDR2 กับ DDR3 นะ นั่นหมายความว่าแม้แต่ LPDDR4 เนี่ย ก็ไม่ได้อยู่กับตัวนี้นะ คือตัวนี้เนี่ยเป็นแรมแบบ DDR3 ซึ่งมันเก่ามากๆนะฮะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้เนี่ย มันมีแรมแค่ นี่ฮะ อันนี้เป็น Google Bard นะ ผมถามมันมา เนี่ยแรมมันฮะมีแค่1กิกนะ1กิกแถมยังเป็นแบบ DDR3 อีกไม่ใช่ DDR4 นะ แล้วก็มีรอมนะฮะแค่8กิกเท่านั้นนะ คือช้าแบบอภิมหาช้าเลยอะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นสเปคกล้องนะฮะ แล้วก็ Android 5.1 นะ โคตรเก่าอะเอาเป็นว่าประมาณนี้สำหรับสเปคเขานะฮะ เดี๋ยวตอนนี้รอแบบรอเขาบูตอีกรอบหนึ่งนะ <laughs> คือแบบมันบูตไม่เสร็จสักทีอะบูตนานมาก แล้วก็ท่านผู้ชมเมื่อกี้นะฮะ คือมันบูตไม่เสร็จสักทีนะ ผมก็เลยทำการถอดแบตแล้วก็ชาร์จใหม่ เมื่อกี้เหมือนเกิดอาการจอ burn ด้วยนะ คือเมื่อกี้ตอนที่แบตมันขึ้นมานะฮะ ถ้าเกิดคุณสังเกตแบบ ใกล้ๆเนี่ย มันจะมีโลโก้ AIS ขึ้นมาด้วยนะ ก็คือแบบมัน burn อะแล้วก็ตรงนี้มีไฟได้ไงไม่รู้นะ ไม่ใช่ไฟไหม้ใช่ไหม <laughs> โอเค มันเป็นแค่แบบแสงโอชาร์จแบตนะ โอเค เกือบล้มเมื่อกี้ ลอง ปลุกพี่แกมาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมพยายามเปิดเครื่องนะฮะ แล้วมันดันมีไอ้ไฟขึ้นมาอีกรอบ แสดงว่าผมว่ารูชาร์จมันเสียนะ ใช่ ผมว่ารูชาร์จมันเสียไปแล้ว แล้วก็ปุ่มมันน่าจะเสียด้วยนะฮะ คือผมแบบพยายามกดเปิดเครื่องแบบแรงมากๆจนมือผมเป็นรอยนะตอนนี้ แต่ว่ามันก็ไม่ติดนะฮะ แสดงว่า <laughs> มันไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ คือผมขยับนิดเดียวแล้วเดี๋ยวมันก็จะติดอีกรอบนึงอะ เป็นแบบติดแบบติดชาร์จแบตอะ คือ เนี่ยมันติดแล้ว แสดงว่ารูชาร์จเสียนะฮะ แล้วก็ไอ้ปุ่มมันไม่ยอมจะเปิดเครื่องให้ผมสักทีอ่ะ มันเปิดยากมากเลย ไม่รู้ตอนแรกเปิดอีท่าไหนนะ <laughs> ตอนนี้แบบ ทีมกู้ภัยกำลังพยายามปั๊มหัวใจคนไข้ด้วยสองมือ สองมือนี่กดแค่ปุ่มแบบเปิดเครื่องอย่างเดียว มันต้องใช้แรงขนาดนี้เลยนะ ผมว่าปุ่มมันไปแล้ว แล้วก็ ที่ชาร์จแบตมันก็ไปด้วยนะ คือมันจ่ายไฟแบบงงๆกับชีวิตมากเลยอะแล้วก็เนี่ยคือแบบผมกดจนกล้ามขึ้นเลยนะ <laughs> มันก็ไม่ติด โอเค ซึ่งอันนี้ผมพยายามเปิดเครื่องแบบ hardcore นะฮะ ก็คือการแบบกดปุ่มไอ้เปิดปิดตรงเนี้ยเข้ากับ โต๊ะนี้ไปเลยนะ เพราะว่ามันเคย work นะสำหรับเครื่องเก่าของแม่ผมอะคือเครื่องเก่าราคา800นะฮะ work ซะงั้น แต่ต้องค่อยๆออกนะ ไม่งั้นมันจะดับ นี่คือการกู้ระเบิดนะฮะ ช้าๆ ติดไหมรอบนี้ อย่าค้างที่หน้าบูธอีกนะ slow life นี่คือการกู้ภัยที่ sensitive มากๆ แล้วเมื่อกี้มันบูตมาอีกสักประมาณ 3 นาทีนะฮะ แล้วมันก็ดับไปเลยนะ โอเค แสดงว่ามันน่าจะมีปัญหาเรื่องOS ของมันด้วยนะ น่าจะมีอะไรสักอย่างที่ OS มันอะแล้วมันทำให้มันบูตไม่ขึ้นนะฮะ แล้วก็ไอตรงสายชาร์จตรงนี้นะฮะ มันหลวมนะ คือถ้าเกิดผมขยับเยอะๆเนี่ย มันก็จะทำการชาร์จใหม่เข้าไป แสดงว่ามันหลวม แล้วก็ต่อไปนะฮะ อะไรอีกนะ คือปุ่มนะฮะ เปิดยากมากนะ ผมกดแบบ <laughs> นานๆแบบกดหนักมากๆอ่ะ มันก็ไม่ยอมติดนะ สรุปก็คือ ปู่ของเรานะฮะ GG นะ <laughs> คือมันไม่ได้อ่ะ คือมันเปิดแบบเปิดยังไงก็เปิดไม่ติดนะ เนี่ยผมกดแบบ เนี่ย <laughs> มือผมแบบนิ้วผมเป็นรอยไปแล้วอ่ะ โอเค นี่ควรจะเป็นบทสรุปสำหรับคลิปนี้นะฮะ แล้วก็ที่จริงเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะฮะควรเป็น2พี่น้องนะ คือผมมีแบบมีเครื่องนี้ด้วย ก็คือเครื่องนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องที่ผมใช้เล่นเกมเป็นหลักนะ แล้วก็เครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องรองนะฮะ สมัยเนี่ยนะ ก็ราคาใกล้ๆกันแหละ ซึ่งอันนี้นะฮะคือ AIS Lava Iris 600 นะ ซึ่งมันแบบข้างหลังนี่มันดูดีกว่าไอ้ตัวนี้มากเลยนะ แสดงว่ามันอาจจะแบบยังใช้ได้อยู่นะ ซึ่งถ้าเกิดแบบคลิปนี้นะฮะ มีคนแบบมาไว้อะไรให้มือถือไอ้ AIS Lava 700 เนี่ย ให้ผมเยอะนะฮะ ผมก็อาจจะแบบซื้อแบตมาลองใส่ให้ตัวนี้ดูนะ คือซื้อวันเดียวกันเลยนะฮะ ก็คือแบบเนี่ยแป๊บหนึ่งนะกล้องไปโฟกัสนี่ 11 เดือน 4 ปี 60 นะ แต่ว่าตัวนี้ไม่ค่อยจะอัดคลิปนะ แค่แบบเอาไว้เล่นเฉยๆ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ ถ้าเกิดแบบกระแสตอบรับดีผมสงสัยจริงเนี่ย ผมก็อาจจะลองมาแบบลองซื้อมาใส่ตัวนี้บ้างก็ได้นะ คือนี่เป็นรุ่น 600 นะฮะ คือไอ้แบตจากไอ้รุ่น 700 เนี่ยไม่สามารถมาใส่กันได้นะ มันก็เลยต้องแบบไปซื้อใหม่อะประมาณนั้น ก็ถ้าเกิดใครอดทนดูมาจนถึงตอนนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกด F ที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ เพื่อแบบไว้อะไรสำหรับคุณปู่เรา วัสดุก็คือเขาทำไม่ได้นะฮะ ก็ไม่สามารถตื่นมาในอีก 7 ปีภายหลังได้ ก็จีจีนะฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะ ก็ บ๊ายบาย